ไปราบเนอะเออพี่ไห่เลยแรกหน้านะครับของนักกีฬาขาหวานกันที่ไหนอ่ะไหนวะหลังจากที่เรามอบถ้วยรางวัลเสร็จทุกคนมาต่ออีพีที่สองจาอภิชาติหวังสวัสดิชาครับในนามประธานกลุ่มไปไหน แล้วเราจะคารมทั้งธงชาติรงกีฬาและก็คารพตงแยกหัอต้องหูถืลัพอยู่แบบนี้ยแต่งเตลงแต่งแต่งตะแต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 งต่แตงตตง่ะ่งก มีแอนถ่ายอยู่เจออาบังเองนั่นน่ะอาบังใส่หมวกใส่แว่นตาข้างบนสี่คนแล้วลูกไปไม่คนไปเดี๋ยวเขาไปด้วยก็ได้นะไม่ต้องเช่ไไปอีกคนนึงไม่ใช่ครูถ่ายรูปอยู่จะเปลี่ยนนักกีฬาทำ เขาได้แล้วลูกวิ่งไหวมินะอันนักกีฬาน้งบาสกลัวครับเอาไเหี่ยวให้หน่อยวอวเหี่ยวให้หน่อยแต่ถ้คนไป็น้งเหียวเป็นรอกันต่อยืนคนละทางมั้งเดี๋ยวใคมาดีแล้วค่ะเงดวยหวานก ยินารอกันไปต่อมีถ่วยช่วยรางวัล โรงเรียนอนุบาลบ้านกวดไอ้ไอ้ออออนินจาวันนี้อย่าลืมบอกครูด้วยนะว่าให้พาไปงมหอยต่อ <c oughs> โอ้เอ็งคุณครูคจิกบิดนึงค่ะเขาเจ็บมากเลยเหมือนว่าเราแอบนินทาครูเลยแต่ครูน่าจะไม่ได้ยินแู่เอ็มได้ยกันแล้ว อันนี้กระนาการมันก็ไปอยู่ทางนั้นน่ะอันนั้นไม่ติดคนหนึ่างขวาไม่ติดแต่กนาการเอาไปเก็บสวยกลับตอนนี้ก็เข้าสู่สุดท้ายนะครับของรายการจะเข้าสู่ป้ายเองเก็บใบไว้อยู่ไหนพิธีปิดครับการแข่งขันกีฬานักเรียนครับของกลุ่มบ้านกฎหนึ่งยินดีกับแต่ละโรงเรียนครับที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับ วันนี้ต้องขอพระคุณคณะท่านผู้บริหารทั้ง13โรงเรียนนะครับและในโอกาสดีครับก่อนที่เราจะเข้าสู่พิธีปิดของเรานะครับนักกีฬาทั้งหมดครับในช่วงของการรับนะครับเกียรติบัตรที่สามร่วมนะครับเราจะ,ะนักเรียนที่เป็นตัวแทนผู้ถือธงนะครับให้ มาหนึ่งคนนะครับพร้อมกันเราไม่มีธงใช่โรงเรียนเรามันไม่มีธงไอเบอร์สิบเก้ามันหาเรื่องนะครับตอนนี้ไออะไรวะไอเดีวเออมันหาเรื่อยมันจะเดินไปหาธงไม่มีแล้วมันมีน้ำเงินหนึ่งอาจารโรงเรียนเราที่เตรียมพร้อมพร้อมประจำที่เรียบร้อยครับนกีฬาทั้งหมดแถวตรงโอ้ยแถวตรงีิวบา ครับและในโอกาสนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธีครับประจําที่ท่านรับฟังคำกล่าวรายงานครับท่านผู้ในการอภิชาตวังสวัสดิชานะครับในนามประธานกลุ่มบ้านกวดหนึ่งครับและในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ในการกิรพัฒน์สารคอนผู้ในการโรงเรียนบ้าน้องตะแบงครับกล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ

ท่านประธานกลุ่มโรงเรียนบ้านกวดหนึ่งประธานในพิธีที่เคารพกระผมนายกิรพัฒน์สารคกรผู้อำนการโรงเรียนบ้านน้องหอ,อกตะแบงในานามตัวแทนคณะกรรมการจัดการ